ທັກທາຍສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆນະ. ກະລຸກມາກິນກາເຟກ່ອນຕອນເຊົ້ານີ້. ສ່ວນຕາພານກອງກໍໄປເລີຍນະ ໄປຕັ້ງແຕ່ຕີ 4 ກວ່າ ມາກໍບໍ່ເອົາໄປນຳຊ້ຳມື້ນີ້. ສຽງນົກຮ້ອງແຊວໆ ໄປຫາລັດທາງໃດ
ຮ້ອງດີຂະໜາດນົກນີ້ເນາະ ຕື່ນມາຄູ່ມື້ເລີຍ.
ໄປຈອບອັນອີຫຍັງ ໝູກິນໝາກກະບົກ ຈັກຍັງງຽບສະໝອຍຢູ່. ວ່າຈະໄປຫາລັດເຊົ້າກັນ ຝົນມາແລ້ວບັດນີ້. ບັດນີ້ກະອອກຫາລັດເຊົ້າກັນນະ. ຖ່ວງ. ຈັກໄປທາງໃດແລ້ວກະຮອກກະ. ຝົນກໍຕົກລົງມາແຮງເລີຍ. ຍິງກະຮອກກໍບໍ່ຖືກຊ້ຳນະ. ໄປຕໍ່ບັດນີ້. ໝົດນີ້ ຍ້າຍເຮືອນຍ້າຍຮັງເລີຍ. ກະຮອກນັ່ງກັນນີ້. ກະໂດດຂ້າມທາງເລີຍ ຂ້າມໄປພຸ້ນ ສອງໂຕເດ້ໝູນີ້ນະ ຂ້າມເຂົ້າປ່ານີ້ ໂຕໃຫຍ່ມາຂ້າມນີ້.
ສ່ວນໂຕໜຶ່ງຂ້າມຢູ່ຫັ້ນນະ. ຂ້າມຂຶ້ນເໜືອໝົດເລີຍ ໝູນີ້ນະ. ແລ້ວກະອອກມາຮອດດ່ານສາດນະ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ຈົນເມື່ອຍໄປເພິ່ນນີ້. ພໍກະຮອກກະຫຼາຍໂຕຢູ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ມັນ. ຮອຍຟານນີ້ ມັນກະໂດດຕາມອັນນີ້ ດິນຢູ່ຕາມມັນທາງ ຕາມດ່ານ. ຈະມັນໄປແນວໃດ ກະໂດດບໍ່ແນວໃດລະ ນີ້ ຮອຍແນວນີ້ ຟານອອກດ່ານນະ. ວ່າຢາກອອກມາຫາເລາະເບິ່ງເຫັດ ເຫັດກໍບໍ່ອອກນະແຖວນີ້. ເດີນມາຮອດຫ້ວຍເຕີຍ. ໂອ້ ນ້ຳໃສຂະໜາດເລີຍ ເປັນຮອດໂຕປາ. ຂ້າມໄປເບິ່ງປ່າແຕງກ່ອນນະ. ປ່າແຕງຢູ່ນີ້ກໍປູກໄວ້.
ປ່າແຕງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຍັງຫຼືບໍ່ໄດ໋ ຢ້ານຄວາຍກິນໝົດແຫຼະ. ເຫຼືອແຕ່ເຄືອເລີຍ ແຕງກະຄວາຍກິນໝົດລະ ເສຍດາຍ. ທີ່ຈິງມັນເປັນດອກເປັນໝາກເລີຍລະ ແຕ່ຄວາຍເຂົ້າມາກິນໝົດເລີຍ. ມີແຕ່ຮອຍຄວາຍນະ. ຍັງແຕ່ເບ້ຍໝາກພິກນີ້ແຫຼະ. ເບ້ຍໝາກພິກກໍມັນຢຽບຫັກແຫຼະ ອັນນີ້ກໍ ຜັກຫອມອັນນີ້ ນີ້ເບ້ຍໝາກພິກ. ຜັກບົວລະພາ ຂ້ອຍຄິດວ່ານ້ຳພັດໄປໝົດເລີຍໄດ໋ ປູກຢູ່ຫ້ວຍ ຍັງຢູ່ ງາມພ້ອມ. ຕົວນີ້ສະດິນຖົມມັນລະ ນ້ຳພັດ. ເພິ່ນປູກຢູ່ເທິງ ສວນປູກຢູ່ເທິງນີ້ສະງາມຢູ່. ໂອ້ ມີແຕ່ຮອຍຄວາຍຂຶ້ນມາ. ອັນນີ້ກໍຄວາຍກິນໝົດລະ ມີແຕ່ເຄືອງາມໆນະ ຄວາຍກໍຍັງຢູ່ນີ້ຢູ່. ໂອ້ ເສຍດາຍ. ເບ້ຍໝາກພິກກໍກຳລັງເປັນ ກຳລັງງາມ ຜັກບົວລະພາ. ເລາະເມືອກ່ອນບັດນີ້ ແຕງກໍຄວາຍກິນໝົດລະ ຍັງ ໂອ້ ປານະ ໂອ້ ເປັນໝູ່ ມີແຕ່ຕົວໃຫຍ່ ປາຫາງແດງໆ. ພີ້ໆ ມາພີ້ເລີຍ. ໝູມາດຸດກາງທາງເລີຍ.
หมูนะอยู่แถวนี้นะเบิ่งนี่ ดุดใหม่ๆเลย เสียงมาในพันกองเฮา จากไหลยังดอก แล้วก็ได้มาฮอดบอนนะ ยังบ่มีไฟมาอยู่ โอ้ยเมื่อยไป บ่ได้ยัง ถ้ารุ่นน้ำในพานกองกับ จัดสีหอมเพิ่น มาดังไฟหนึ่งเขาก่อน หนึ่งเขาถาเขานะ มาหนึ่งเขาก่อนบัดนี้ ทีมงานก็ยังบ่มีไฟมาเลยนะ เมื่อยไปมานี่ กระหอกพอลายโตอยู่แต่บ่ได้มัน ยิงกระหอก2 บาทบ่ถือจักบาทเลยมื้อนี้ หนึ่งเขาแล้วแหละสิมาแป้งข้อรถกันนะ ขับบ่ได้เลยนี่เขามันติดอันนี้ ข้อมันหักเลย นี่นะนี่มันแตกเลย มันแตกออก ข้างนี้ก็อยากรูดแล้วนี่ แตกแห้งเลย เอาสิเอาใหม่ห้องเอานะ พอได้ขับเมื่อใดนี่ เสียอะไรก็ หาวิธีก่อน ทางจานสีหอมเพิ่นก็มาแหละเป็นไง
โอ้ยขี้คะแนนเฮ้ย
ขี่คะแนนอีกแล้ว
<laughs> ยิงไก่ก็หาไม่เห็นซ้ำ
<laughs> ยิงไก่หาบ่เห็น
ทั้งไก่ทั้งหมู
โอ้เพิ่นไปพอหมูพร้อม
หมูก็มาเห่าก่อน มันเห็ดกันกับหมูอู้อะอื้ออะยังมีพอเห็นมันปบก่อน
โอ้คาแม่นมาหลายโตเถอะอยู่ได้หมูหน่อยได้
อยู่เลย อันนี้มาตัวเดียว
มาตัวเดียวเป็นน้ำเจ้าเนาะ
อยู่บนกำลังแล้ว
ที่เหลือไปนำในพานกองหมด
โอ้เสียดายพบหมูสองตัวผมนี่
สองเถื่อพบ
คาดมีแม้นอาหารเฮา ยิ่งใกล้
ขาดบ่แม่นของเฮาซะ
เสียถือข้างในแล้วมันไปหาหมูก่อนแล้วซาดกลับมาหาใกล้ก็มีเห็นนี่
ถือได้ยังหาบ่เห็นอยู่เถอะ <laughs> ขาดสิบ่ได้กินเท่านั้นแหละ ข้าวก็ใกล้สิสุกแล้ว แต่พานกองก็คือสิมาแล้วมาแล้วนี่ แต่พานกองก็มาแล้วเป็นได้ได้ยังทารุ่นน้ำจะได้นี่ได้
ได้เมยเลย
เอาโก
เมยไหล้เห็นแทน
ย แล้วแหละแบบนี้เถอะ
ยังเป็นชายคบตายจาก
บ่ตายดอก บ่มีแนวกิน
มันไหลคือเหรอ และเห็น
ไหลเห็นแล้วบ้าเมยไหลเที่ยวมาอย่างนั้น
นี่ จานสิหอมพ่อหมูมาแดงอันเจ้านี่ตัวนี้ ไล่ช่องเถื่อผู้
ไหลตอนนี้นะ
เออ
เขาก็เข้าไปนี่แล้วเขาก็ออกไปผู้
บ่เห็น
อยู่คือบ้านเฮาพอเดียวเมื่อวานนี่แหละ
อืม
พอยางตามห้างลงไปฮัน
ตายบ่ได้ยังบัดนี้
ห้ามหอ
ฮะของกินกะอันนี้แหละ <laughs> ปิ้งปลาแห้งนี่แหละกับปลาหมึกนะ
ดีกว่าไม่ได้ ดีกว่าไม่ได้กินได้
ทางสะพานกองก็หิวข้าวแห้งล่ะทั้งเฒ่าทั้งกิน
เดี๋ยวเขาแห้งอ่ะ
มาก็มีแต่ไหลกับไหล
<laughs> มีแต่ไหลบ่ได้มากะ
ไม่ได้
ปลาหมึกนั่นก็ปิ้งอ่ะมันจังแห้งเห็ดแบบย่างๆนะมันสิกรอบๆรสนี่ก็มัดเอาในนี้ก่อน ซ้ำหอดเฮือน ห้อง ให้เขามันจุอันนี้ จะมายังตัดออกอันนี้ โอ้หอมแหละปิ้งปลากะ
เออหิวข้าวจัก
ปิ้งปลาแห้งปลาหมึกแห้งวันนี้ กินก่อนกับบาทมารอบนี้บ่มานเลย แต่เขาก็หอกซองโตหันได้เนาะ
อืม
<laughs>
โอ้ย
ของกินกันปลาแห้งโหลด <laughs> ปลาแห้งมาแต่บ้าน
ยังไม่ได้ป่าแห้งมาแต่บ้านแห้งไม่ได้กินมื้อนี้
จำแจวเท่านั้นแหละ
ร้านเนาะคนยอดแทนแถวนี้นะ
หาหน่อไม้แล้วมาต้มจำแจว กันผู้หญิงเข้ามานำใครบ่ได้ยังกันยังได้หน่อไม้เข้าไปหา
อืม
ไปกินซะ มองนี่แล้วบ่ อยู่นี่แล้วเนาะ
เอาแบบง่ายๆ
จำแจว
เชื่อได้ป่านนั้น เราเมื่อ
เนาะกินอาหารดีหลายเธอเด้อ
แต่กูเถื่อมันก็สิดับซะ <laughs>
แซ่บเนาะ
อืม
มันแซ่บด้วยนะ จากโมงแล้วนี่
12:30
กินข้าวเช้าแล้วนี่
ข้าวเช้ากับข้าวง่ายอยู่เหมือนกัน
<laughs> หรือว่าเป็นนำซื้อของมาแต่บ้านนี่บ่วะ
อืม
ถืออาหารมาจากบ้านเนาะ
บ่เคยจะเกลือได้ฮักกับ เพิ่นให้มาเพิ่นฝากมาให้แล้วก็ถือมาพร้อม
แล้วตัวถึงกินมาแตบานล่ะ มาได้
ที่เจ้ากินนั่นละบอก
อืม
กินอันถือมาหั่นละ รอบหน้าหมานหมาน
มันถือหินถือหัวก็ถือมาเอา ถือมาแตบานน่ะ หากินไม่ได้ เป็นเลิกมาบาน ซื้อมาน่ะกินเม็ดน้ำทาง เออ ได้
ซื้อมาจาก 10 โลนี่แหละ นอนกินข้าวซีดนะ บ่ต้องไปหามัน
ชิ้นหมดมื้อ
นั่งกินแน่นอน
ย่างเลาะป่าไอ้ฮึ ย่างฟังเห็นนกเห็นหนู มาไอ้กิน แล้วนอน หมดชิ้นแล้วพากันเมือ
เอา กินข้าวแล้วบัดนี้ ยังอยู่น้อยหนึ่ง นะ เฮาก็มาเฮ็ดข้าวรถแล้วบัดนี้ ใส่เอาไม้ค้ำไว้แบบนี้แหละ มาเก็บเครื่องเก็บของก่อนบัดนี้ เมือ ไป ไป เก็บเครื่องเก็บของแล้วบาดนี้ บ่ฮู้ว่าสิฮอดอันไสแหละอันนี้กะ
ฮอด ฮอด มันต้องฮอด
<laughs> ฮอดเฮือนพุ้นแหละเนาะ โอ้ย บีรถก็แตกแล้วบัดนี้ หากินก็บ่มาน <laughs> รถก็เพ บีรถก็แตกบัดนี้ ปู๊ สารพัด
โย ลุกได้เลย
ลุกได้จ้าเลย <laughs> ทางนี้ก็มีแต่จักหลับ
นี่ขึ้นตะพู
อ๋อ
พื้นนี่
พื้น
ตัวนี้
เดี๋ยวมันมีอันนั้นลวดมันเอาออกเลยดิ
มาได้นี่ เอา
อ๋อ มีนิดนึง
ฮะ
โอ้ย โยโย
เจ้าผู้ชื่อบ่ได้เห็น
ท้อง
มีเถอะ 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 เอาไหม นี่เอาเฮาบ่ นี่ นี่เจ้าเอาแปะ
เอาลง ลง ลง ค่อยๆ ลงมา เออ
มีวิทย์ไม้น้อยโพด
เดี๋ยวนะ
พุดเอา
พุดได้ พุดได้เลย โอ้ย ฝนก็ตกห่ำบัด เบิ่งเถอะ ตกแฮงแท้ๆ มานี่ หากินกับประมาณรถก็มีแต่แนวเป็น
เขาตอกไปละ ง่าย
เดินทางต่อบัดนี้